ฮัลโหลทุกคน EP 1เข้าแล้วจ้า
เตรียมตัวออกเดินทางได้ ฉันพร้อมจะไปแล้วนะ 3 2 1
การเดินทางใกล้เข้ามาถึงแล้วค่ะ ทุกคนก็ตื่นเต้นกันมากตอนนี้กำลังจัดเตรียมของบริจาคที่ทุกคนให้มานะคะ มีทั้งตุ๊กตาอุปกรณ์การเรียนนะคะ เสื้อกันหนาวแล้วก็ผ้าห่มนะคะ ทุกคนช่วยกันคนละไม้คนละมือแม้แต่เปียกปูนก็ยังมาช่วยนะคะ ต้องขอบคุณน้องๆที่วอร์ดแล้วก็พี่ๆทุกคนที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะ ช่วยกันทั้งแรงกายแรงใจกันเลยค่ะ
3 2 1
อันนี้คือเราต้องแพ็คให้เล็กที่สุดนะคะ เนื่องจากของบริจาคเยอะมาก อาจจะทำให้บรรทุกไปไม่พอนะคะ พับพับพับบีบบีบบีบค่ะทุกคนจะได้เล็กที่สุดนะคะ
3 2 1
ช่วงแรกเป็นส่วนของของบริจาคค่ะ ต่อไปเป็นส่วนของการจัดซื้อค่ะ เงินที่ได้จากการบริจาคก็นำมาจัดซื้อของนะคะ ที่เราจะนำไปให้นะคะ ก็ได้แก่อุปกรณ์การกีฬาค่ะ มีทั้งปิงปองแบดมินตันฟุตบอลวอลเลย์บอลแล้วก็แฮนด์บอลแล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ จากอุปกรณ์การกีฬาก็ไปที่ของอาหารแห้งกันเลยค่ะ อันนี้เราให้เป็นพวกขนมนมเนยนะคะ แล้วก็ข้าวสารอาหารแห้งค่ะ
3 2 1
ไม่ต้องห่วงนะคะทุกคนเรื่องเงินบริจาครับรองว่าเราใช้ครบทุกบาททุกสตางค์แน่นอนค่ะ วันนี้เราเอานักบัญชีมาเลยค่ะ เครื่องคิดเลขติดตัวตลอดค่ะ ลืมบอกไปเลยค่ะ อุปกรณ์การกีฬาเราให้เป็นโต๊ะปิงปองด้วยนะคะ สุดท้ายแล้วขอบคุณน้ำใจจากพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของบริจาคหรือเงินทุกบาททุกสตางค์ถึงน้องๆแน่นอนค่ะ